สวัสดีครับ มาปะกับผมทำกับข้าวกินเองในบ้าน วันนี้ผมจะปาไปเยียะเมนูแกงเขียวหวานยอดมะพร้าวอ่อนนะครับทุกคน สูตรก็มีหม้ออี้ละครับ พร้อมแล้วไปทำกันเลย อันดับแรกใส่กะทิลงไปก่อนเลยครับ จากนั้นเราก็เอาพริกแกงเขียวหวานลงไปผัด ผัดให้หอมเลยนะครับ ให้มีกลิ่นหอมเลย พอผัดไปได้สักพักแล้วกลิ่นหอมแล้วนะครับ เราก็เอาจิ๊นหมูที่เราซอยไว้ใส่ลงไปเลยครับ ผัดไปเรื่อยเรื่อยเลยนะครับทุกคน พอผัดไปได้สักพักแล้วก็จะได้แบบนี้เลย จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปเลยครับ เติมประมาณนี้ก่อนนะครับทุกคน พอน้ำเดือดแล้วเรามาปรุงรสกันเลยครับ ใส่เกลือลงไป ตามด้วยรสดี ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ปิดท้ายด้วยน้ำปลา เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะครับ พอตั้งให้เดือดไปได้สักพักแล้ว เราก็เอายอดมะพร้าวที่เราซอยไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย พอเราตั้งไปได้สักพักแล้ว เราก็เอาน้ำกะทิที่เหลือใส่ลงไปเลยนะครับ ก็คนให้เข้ากัน พอเดือดได้สักพักแล้ว เราก็เอาใบมะกรูดใส่ลงไป ตามด้วยใบโหระพา แบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ หน้าตาที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้เลย เสร็จแล้วเรามาจัดจานกันเลยครับ ใครอยากให้ผมทำเมนูหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน กลิ่นมันหอมมากเลยครับ วันนี้ผมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ